สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตลาดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลบอยู่ สองจุดสี่จุดสี่เจ็ด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสอง จุดนะครับ ก็ถือว่าลบลงมานิดหน่อยนะครับ แค่ลบ สอง จุดนะครับ เมื่อวานก็ลบ วันนี้ก็ลบ ฉะนั้นในวันถัดไปก็ต้องก็ต้องขึ้นนะครับ ก็มองให้เป็นธรรมชาตินะครับ ดาวโจนส์ก็น่าจะบวกนะครับ เราก็มองในทิศทางที่ดีกันไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นนะครับ เพื่อเก็งกำไรเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปในการใส่ condition นะครับ เราใช้นะครับตลาด SET กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวชี้บ่งบอกว่าราคานั้นจะเป็นจังหวะอะไรนะครับ เรากำหนดว่าควรจะเป็นจังหวะมากมากกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่ sideway up ขึ้นไปนะครับ เอาสอง สอง condition แล้วตัวสำคัญก็คือต้องเรียงจาก volume มากลงไปหาน้อยนะครับ เพื่อดูความนิยมของนักลงทุนนะครับ ว่ามีความนิยมอย่างไรมากที่สุดนะครับ เราต้องเน้นความนิยมของนักลงทุนมากนะครับ โดยดูจาก volume นะครับ กด run screen ครับ แล้วก็ราคาก็จะออกมาตามจังหวะของ volume นะครับ ซึ่งนะครับตัว สอง ตัวแรกที่มี แปดสิบ ด้านหลังนี่มันเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เราก็เราก็จะไม่สนใจนะครับ เราจะดูเฉพาะหุ้นสามัญตัวแรกก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ก็จะเป็นจังหวะอะไร เราก็ใส่ indicator ที่เราอ่านใช้ประจำนะครับ ก็จะมี linear regression มี Bollinger Band แล้วก็เส้นสองร้อยวันนะครับ พวกนี้นะครับก็จะบอกว่าจังหวะของมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้ของตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้ามานะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ และมี value ห้าแสนหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ราคาย่อลงมานะครับ ในราคาที่ย่อลงมาเนี่ยนะครับ เราดูจากการเคลื่อนที่นะครับของราคานะครับว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับสำคัญสุดราคามันบอกว่า sideway มาทางด้านข้างถึงชี้ลงนะครับ จากนั้น อาร์ เอส ไอ บอกว่าราคาชี้ลงมาที่ ห้าสิบสี่ แต่ยังมีโอกาส sideway กลับขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้นะครับเราดูแล้วเราก็จะเห็นว่าราคาอยู่ที่ สี่จุดห้าสี่ นะครับ มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับเพราะอะไรครับ เพราะเขาอยู่เลยเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ คือราคาของเขานี่แล้วก็ Bollinger Band บีบตัวเข้าไปหากันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้าไปหากัน ถ้ามันเลือกข้างนะครับ ถ้ามันเลือกข้างยืนอยู่บนด้านบนของกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาเขาก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เขาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป แม้ว่าวันนี้มีการราคาย่อตัวลงมา ก็เนื่องจากว่าสาเหตุของเซตนะครับ ย่อตัวลงมาลบสองจุดนะครับ ตัว ตัวใดก็ตามที่มีความไวต่อเซตนะครับ ยกตัวอย่างหุ้นตัวใดก็ตามที่มีความไวต่อเซตคือการขึ้นลงตามการเคลื่อนที่ของราคาเซตนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ถือว่าเขาเรียกอะไรนะครับมีเป็นอยู่ในจัดอยู่ในความเคลื่อนไหวของเจ้านะครับ คือเจ้าเข้าหมายว่า มีเจ้าเข้าคุมไว้อยู่นะครับดังนั้นก็ท่านทุนก็สบายใจได้นะครับ ถ้ามีเจ้าอยู่เขาจะไม่ทำให้ราคานั้นร่วงเกินกว่า หรือเสียเสียการเคลื่อนที่ของราคานะครับ หรือต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันเป็นอันเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเจ้าคอยดูแลคอยดูราคาราคาก็จะ ยังคง sideway ขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนนะครับ ลองลองพิจารณาดูดีๆนะครับท่านนักลงทุนครับ ท่านจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ หรือจะ พิจารณานะครับ ใจเย็นๆดูก่อนนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากการเคลื่อนที่ปกติแล้วนะครับเขาก็ถ้าราคาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ สูงสุดแล้วก็จะลงมาต่ำสุดนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปที่สูงสุดฉะนั้นตอนนี้ราคา เข้าใจว่า อาจตรงนี้จะถึงสูงสุดแล้วก็ได้นะครับ อาจจะต่ำสุดแล้วก็ได้ ถ้าเกิดขึ้นถึงจุดสูงสุด จังหวะถัดมาเขาจะ sideway down ลงมาที่ linear regression ต่ำสุดนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาไม่เขาไม่คิดว่าเขาถึงจุดสูงสุดแล้ว เขาก็ยัง sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุด แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาถึงจุดสูงสุดเสร็จเขาจะต้อง sideway down ลงมาที่ด้านล่างนะครับ ดังนั้น เราก็รอทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นมี volume เข้า แต่ว่าราคานั้น ขายทิ้ง หมายความว่าหมายความว่ายังไงครับ ก็มี volume เข้านะครับ นักทุนต่างประเทศดูเหมือนว่ายังไม่เข้านะครับ ฉะนั้นราคาก็เลยย่อตัวตามจังหวะของเซ็ตย่อลงมานะครับ แล้วนะครับ ถ้าเราดูจาก การเคลื่อนที่ของราคาหรือแท่งเทียนของเขานะครับ เราลองพิจารณาจากแท่งเทียนของเขาก็จะเห็นว่า โดยทั่วไปลักษณะของเขา น่าจะขึ้นต่อได้อีกนะครับ ราคาของแท่งเทียนตัวนี้นะครับ มีไส้เทียนทั้งทั้งยาวด้านบน แล้วก็ไส้เทียนยาวด้านล่างนะครับ เสมอตัว เสมอตัวทั้งทั้งคู่นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคานั้น จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าราคามี volume ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แม้ว่าตัวนี้จะดูแล้วราคายังคง ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เราก็ ดูไว้อย่างนี้ราคาก็พรุ่งนี้ราคาก็น่าจะคงที่หรือ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ โดยน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ราคาจะไปทางด้านข้างก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้าสี่ นะครับ เราก็ประมาณประเมินไว้แค่นี้ครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ แต่ว่า ถ้าเราไปดูใน time frame week นะครับ อันนี้ก็คือ time frame day ใช่ไหมครับ เราไปดู time frame week time frame week เขาบอกว่านะครับ รู้สึกว่าเขาจะขึ้นไปถึงสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมาดูที่ time frame week ก็เหมือนกับว่าเขาขึ้นไปแตะด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเขามาแตะด้านบนเรียบร้อยแล้ว เมื่อแตะด้านบนเรียบร้อย จังหวะถัดมาก็ต้อง sideway ลงมาด้านล่างนะครับ เขาจะต้อง sideway คือ จังหวะที่เขาเคลื่อนที่ไปแตะด้านบนใช่ไหมครับ แล้วจังหวะถัดมามันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ว่าจังหวะถัดมาเขาจะต้องถ้าเกิดเขา sideway ด้านข้างไม่ได้เขาก็จะต้อง sideway down ลงมา ฉะนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะที่เขาจะราคาต่ำลงมา เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็รอ รอช้อนแล้วกันนะครับ ราคาที่เหมาะสมของ time frame week ก็อยู่ที่ เหนือเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ สามจุดหก สามจุดหกสี่ สามจุดหกห้า นะครับหรือ สามจุดแปดสี่ นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อ เมื่อขึ้นมาอยู่บนด้านบนของกรอบ linear regression ด้านบนของ time frame week แล้ว แสดงว่าในจังหวะถัดไปนี่เขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราก็ เลิกคลายสงสัยตรงที่ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้ออกทางด้านข้างนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มจะ sideway ด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า volume ยังคงมี แล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้ยังคงเข้านะครับ ราคามันก็จะอยู่ประมาณเท่าเดิมคือ สี่จุดห้าสี่ ครับ ตั้งแต่ สี่จุดห้าสี่ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็น่าจะ sideway กลับขึ้นไป แล้วก็ ไปสักพักหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับ time frame week นะครับ ว่าราคาจะต้อง sideway down ลงมานะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ ยังไงก็รอรอดูนะครับว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นจะ sideway down ลงมาได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเราดูอย่างนี้ก็คือว่า เราก็จะบอกว่าราคาของมันนั้น ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นไปทั้งด้านบนที่สูงที่สุดของ linear regression ต่อไป ก็หมายความว่ามันจะ sideway down ลงมาด้านล่างนะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ ลองลองลองดูกันต่อไปนะครับ ยังไงต้องจับตาของ ดับเบิลยู เอช เอ เพราะว่า volume ยังคงเข้านะครับคือมีแรงซื้อนะครับ มีแรงซื้อเข้าอยู่นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ สอง คือ ที อาร์ ไอ ที เอ็น นะครับ จังหวะก็คือจะเปลี่ยนเทรนจังหวะแบบนี้คือจังหวะที่กำลังจะเปลี่ยนเทรนหรือจะเปลี่ยน จากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ เดิมทีนั้นเขา เดิมทีนั้นเขาเขาเขา sideway down ลงมากกว่านี้นะครับ เดิมทีเขา sideway down ลงมากกว่าตัวนี้ แต่หลังจากตัวนี้ก็คือเขาเริ่มยืนอยู่ด้านข้าง และยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ยืนอยู่ด้านบนและยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน และ sideway มาด้านข้างนะครับ volume เข้าสม่ำเสมอนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มออกด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ไปด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ก็หมายความว่าในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงรักษาระดับนะครับ จะต้องรักษาระดับแล้วก็ ราคาไปทาง ไปทาง sideway ก่อนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้มัน sideway up ขึ้นไป พอมัน sideway up ขึ้นไป ราคามันจะมากกว่า คือคือกรอบด้านบนของ linear regression มันจะอยู่สูงกว่า แล้วก็ราคามันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ โดยยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน ทีนี้จากเดิมที่ราคามัน sideway down ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดกลับไปดูคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นว่าเราสแกนออกมาได้ได้เห็นเห็นตัว TRITN นี่ คือราคามันจะหักหัวมันมันจะสักลงมานะครับ <laughs> หัวมันมันจะกดต่ำลงมามากกว่านี้นะครับเสร็จแล้วราคามันก็จะไม่ค่อย sideway ออกเป็นด้านข้างแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น จังหวะเขาเขาบอกว่าก็จะเปลี่ยนเทรนเหมือนกันนะครับใน time frame week time frame week ก็จะเปลี่ยนเทรนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาถัดมา มันจะต้อง sideway มา คือคืออาทิตย์นี้เป็นเป็นของอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะต้อง sideway มาเพื่อเพื่อเปลี่ยนเทรนในการที่จะเป็นขาขึ้น ดังนั้นจะต้องแข็งใจนะครับ ต้องรักษาราคายืนอยู่เหนือเส้น linear regression นะครับ อยู่บริเวณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อีกสัก สองถึงสาม อาทิตย์ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจังหวะถัดไปของ TRITN นี้น่าจะเป็นจังหวะเปลี่ยนเทรนนะครับสำหรับ time frame week และ time frame day นะครับถ้านักทุนที่รอคอยจังหวะนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะรอผลประกอบการไตรมาสที่ สอง ออกมาน่าจะเป็นผลบวกนะครับ เป็นบวกก็จะทำกำไรได้อีก เพราะฉะนั้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับเดิมทีราคาเขาก็จะมาที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดสองหนึ่ง แล้ว ศูนย์จุดสองสาม ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ TRITN ก็คือว่าถ้าเกิดท่านเข้าเก็งกำไรในตอนนี้ ราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป แต่แต่นะครับถ้าถ้ามันไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันได้ มันก็จะกดต่ำลงมาที่เส้น linear regression ด้านล่างนะครับ เราก็เรียนให้ท่านนักทุนระวังด้วยนะครับ ถ้าราคาต่ำลงมาเมื่อไหร่นะครับ มันจะกด down ลงมาที่ราคาต่ำเส้น linear regression ด้านล่างครับ เพราะฉะนั้นรอก่อนนะครับ รอหรือว่าท่านเข้าเก็งกำไรไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วตั้งตั้งตั้งขายออกที่ตรง ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็ออกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มารอเข้าที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ หรือเข้าที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เพื่อเพื่อจะเทคกำไรกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองสาม ครับ ก็เรียนให้ท่านนักทุนทราบแบบนี้นะครับ ก็พิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ หรือหรือรอให้มันตกสะเก็ดหรือรอให้มัน คือถ้าเกิดว่ามันพุ่งขึ้นไปเราก็ follow ซื้อตามไปทำกำไรตามไปก็ได้นะครับ ก็รอกันได้นะครับ ทีนี้ก็มาตัวที่ สาม คือบ้านปูครับบ้านปู ตัวของ TRITN นะครับมี volume นะครับสี่ สี่แสนหก แล้วก็มี value แปดพันแปดร้อย นะครับ ตัวบ้านปูนะครับมี volume อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น แล้วก็มี value อยู่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ตัวนี้ก็จะกำลังจะเปลี่ยนทิศทางเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจาก time frame นี้เราก็ต้องดูที่ indicator นะครับว่ายังคงขึ้นอยู่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ overbought นะครับ ตอนนี้ราคาก็คือพยายามที่จะรักษาราคาแล้วก็ sideway ออกไปด้านข้างนะครับ ราคา จะต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้า เก้าเก้า บาทไม่ได้นะครับ หลังจากที่เขาเคลื่อนตัวขึ้นมาเห็นไหมครับว่าเขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band ตรงนี้นะครับเขาบีบเข้ามาหากันเสร็จ แล้วเขาเลือกว่าเขาจะยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะค่อยๆผลักขึ้นมานะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคาจะไม่พุ่งขึ้นรุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มมันก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway ขึ้นไปนะครับดังนั้น ตัวบ้านปูก็ถือว่าตอนนี้จะเป็นช่วงจังหวะราคาต่ำๆนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าช้อนไว้ก่อนนะครับ ก็รอร่ำรวยนะครับ เพราะว่าราคานี้ถ้าเกิดเราดูใน time frame week จะบอกว่าราคาก็จะไปที่เท่าไหร่นะครับ ถ้า time frame week ก็จะบอกว่า ราคาจะมีโอกาสไปที่ สิบสาม บาทนะครับ ทุกคน นะครับ ไปที่ สิบสาม บาทนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปที่ สิบสาม บาทได้เขาต้องไปชนเส้นสองร้อยวันก่อนนะครับ ถ้าชนเส้นสองร้อยวันแล้วมีแรงพอนะครับ เขาจะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีแรงพอนะครับ เขาจะพุ่งมาชนแล้วก็ทำท่าเหนียมเหนียมอาย ย่อตัวลงมาเล็กน้อย แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปในครั้งขึ้นครั้งที่สอง เหมือนกับว่า ถ้าเกิดเขาจะมาตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการทดสอบนะครับ เป็นทดสอบแรงต้านนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถพุ่งผ่านไปได้เขาก็จะย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นไป เป็นเสร็จน่าจะใช้เวลาประมาณสักสามเดือนนะครับ สามเดือนราคาจะไปที่ สิบสาม บาทนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับใน time frame week นะครับ ซึ่ง มันมันจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway มาทางด้านข้างนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นแนวโน้มแบบนี้ก็เราต้องค่อยๆซื้อเข้าไว้นะครับ แล้วก็ ดูว่าราคาเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป วันนี้ก็เป็นผลลบนะครับ เป็นเป็นลบเพราะว่า เซ็ตลดติดลบนะครับ ฉะนั้นราคาก็ยังไม่มีใครเข้ากล้าซื้อนะครับ ราคา volume ต่างๆ ก็เลยเข้าบางเบานะครับ ก็เลย ประเด็นก็คือว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์ สองอาทิตย์ราคาถึงจะเห็นเด่นชัดว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ จากที่เป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบกันเอาไว้นะครับ ถัดมาก็เป็นสิรินะครับสิรินั้น สิรินั้น ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านะครับราคาของสิรินั้นหลังจากที่ หลังจากที่ลงต่ำบริเวณนี้นะครับน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของเขาแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาก็ยังคง sideway ขึ้นไป แต่ที่ลงตอนนี้ก็คือลงเพราะเพราะการลงของเซตนั่นเองนะครับมีการเคลื่อนตัวลงของเซตนั่นเอง เพราะฉะนั้นราคาก็เลย ยังคง sideway และย่อตัวลงมานะครับตามตามจังหวะของเซตนะครับ คือถ้าเซตกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย ราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปที่ สอง บาทนะครับสำหรับตัวสิรินะครับ ก็เป็นแนวโน้มแบบนี้แต่ถ้า ถ้าเกิดเขายังคง sideway ลงมาด้านล่างนะครับ ก็แสดงว่าแรงเขามีไม่พอนะครับ ก็ต้อง sideway ลงมา แต่ว่าประเด็นเขามีตัวแรงต้านก็คือเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเขาย่อตัวลงมาก็เขาก็จะดีดกลับขึ้นไปทันทีนะครับ ก็เป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับสำหรับสิรินะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่า จะเข้าทำกำไรที่จังหวะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิด พอเข้าไปที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด แล้วถ้ามันไม่พุ่งขึ้นไป หรือถ้ามันย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ก็ ตัดสินใจออกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเด้งขึ้นไปมันก็จะไปแค่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด หรือ สอง บาทนะครับ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเราลองไปดู time frame week นะครับว่าเขาจะมีโอกาสไปได้อีกไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ time frame week ก็บอกว่าเขาจะมีโอกาสที่จะ ดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนที่ราคา สอง บาท สองบาทจุดหนึ่งสี่ นะครับ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ หรือ สองจุดสองสอง หรือ สองจุดสอง ก็ได้นะครับ ก็ ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเขา sideway มาด้านข้าง สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะมีโอกาส sideway ขึ้นไป แต่ว่าแนวโน้มของเขายังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ดู time frame week มีโอกาส sideway ขึ้นไป time frame day ก็เริ่มนะครับ sideway ด้านข้าง ก็น่าจะเป็นจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ยังคง sideway ไปด้านข้าง อาร์ เอส ไอ ก็ลง ย่อลงมาอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ overbought นะครับ ก็รอแค่ volume เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่านักทุนต่างประเทศนั้นเข้าซื้อด้วยตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นก็ก็เบาใจในระดับหนึ่งนะครับว่าสิริมีนักทุนต่างประเทศนั้นคอยเข้าซื้อนะครับ สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ที อาร์ T ที อาร์ ซี นะครับ ที อาร์ ซี นะครับวันนี้ก็ย่อตัวเนื่องจากเซตนั้นย่อตัวนะครับ ตัวไหนก็ตามที่มีการเคลื่อนขึ้นขึ้นที่ขึ้นลงตามจังหวะของเซ็ตตัวนั้นเขาจะมีเจ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ ลองสังเกตดูดีๆนะครับเมื่อมีเจ้าอยู่เขาก็ต้องควบคุมไม่ให้ราคานั้น หยุดหยุด ต่ำลงมาเหลือหรือต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ เขาจะต้องเซตว่าให้ให้ลงมาเด้งเด้งที่ราคา ศูนย์จุดสี่สาม นะครับเราก็ sideway ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป ศูนย์จุดหกห้า นะครับ เพราะฉะนั้น TRC เราก็รอซื้อที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ แล้วก็ยังไงซะมันก็จะไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่สาม ลงมาแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เป็นเส้น ตันเส้นต้านทานนะครับราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปถ้ามาชน ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ดูได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็เส้น Signal นะครับ sideway ไปด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบห้า ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ overbought นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ ย่อลงมาให้ได้รับแค่นั้นเองเราก็อาจจะรอพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะรับที่ราคาเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด หรือ ศูนย์จุดสี่หก หรือ ศูนย์จุดสี่สาม ดีนะครับ ต้องรับตอนที่ที่มันต่ำๆสุดนะครับพอรับเสร็จมันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับก็ จังหวะก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ เพราะว่า หุ้นใดก็ตามที่ลงตามเซตอย่างรวดเร็วนะครับถ้าเซตลงหุ้นลงก็เป็นไปตามเจ้าเขาเขาควบคุมอยู่เขาก็จับตาดูก็อยู่นะครับก็เป็นดังนี้นะครับท่านนักลงทุนก็สบายใจได้นะครับว่าถ้าเกิดเขามีเจ้าอยู่นี่ราคาจะไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่สาม แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าต่ำลงไปก็แสดงว่าเขาจะเปลี่ยน trend trend ก็เป็นเทรนขาลงนะครับเดิมทีเขาก็ขึ้นไปเยอะนะครับสำหรับตัว TRC นะครับเขาเคยขึ้นไปถึงไปถึงเกือบบาทหนึ่งนะครับเคยขึ้นไปนะครับขึ้นไปเกือบบาทหนึ่งนะครับไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับก่อนที่จะ sideway down ลงมานะครับตอนนี้ก็แต่ว่าประเด็นคือเขายังมีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อเพื่อป้องกันนะครับก็เอาเจ้าเขาก็จะรอเด้งนะครับจากตรงนี้นะครับเขาก็เด้งกลับขึ้นไป แล้วก็เด้งขึ้นไปย่อลงมาก็เด้งขึ้นไปนะครับก็เป็นจังหวะ แบบนี้นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าเกิดตัวนี้โอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไปก็ต่อเมื่อเขาประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่สองออกมาเป็นบวกหรือมีแนวทางที่ทำกำไรนะครับก็เรียนให้ท่านนักลงทุนทราบว่าต้องรอดู เอ ฟ สี่สิบห้า นะครับ คือผลการดำเนินงานไตรมาสที่สองของปีนี้นะครับถ้าเกิดดีราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสที่ไปแตะหนึ่งบาทนะครับก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบแบบนี้นะครับ เห็นได้จาก Time Frame Week นะครับเราดู Time Frame Week ก็ได้นะครับ Time Frame Week ก็บอกว่า เขาจะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับเห็นไหมครับว่าเขาพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็มีการย่อตัวลงมา แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีโอกาสได้ลงได้ต่อนะครับเพราะอะไรครับ เขา ถือว่าลงมายังไม่สุดนะครับยังมีโอกาสลงมาต่อนะครับเพราะว่าถ้าลงมาต่อมันก็อาจจะหลุด ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับนั้นจังหวะนี้ก็อาจจะย่อตัวลงมาสักเล็กน้อยก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไป ที่ด้านบนก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับว่าการเคลื่อนที่ของราคานั้นมันจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่าแล้วก็ เก็งกำไรในในตัวแล้วก็ ดูให้ดีนะครับวางแผนให้ดีนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งรีบผีผามนะครับก็หวังว่าท่านจะได้กำไรได้รับชมคลิปนี้แล้วก็มีมีข้อมูลไปนะครับให้ท่านชั่งใจดูก่อนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณานะครับสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาโดยกดกดปุ่มลิงก์หรือกดปุ่มสมาชิกเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ